จักเลยไม่ได้เจอหนึ่งวัน
เอาถือ เรามา คุยเรื่องธุรกิจกัน มาเราเอาของเราก่อนนะ อันนี้หน้าเวที
คุณนะ
อันนี้แม่ลำไยสกอตแลนด์
แม่ลำไยสกอตแลนด์
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาเปิดไว้แท้ก็มาบักหลาย
FC พลังเงียบ50,000รวมกัน51,000
อันนี้ก็ของคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นให้มา10,000เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว ให้พี่หน่อยครับ
คนนี้คนนั้น
72 72
เกือบแสน
เกือบแสนแล้วครับเนี่ย
มีค่ะ
อุ้ย
นี่
เกือบแสนแล้ว
เกือบแสนขนาดลงรถได้นี่
20 บาท
เดี๋ยวอยู่3 บาทให้พอเลยที่ลูกชิ้นซะ
โอ้ยพ่อที่มี
เลย
เบิดตัวเลยเหรอพ่อ
บอกว่างเลยป่ะนี่ ซื้อลูกชิ้นกินได้ด้วยสีแดง
เพราะใน9 บาทซื้อลูกชิ้น
จูจู จูจู
5 บาท5 บาท
5 บาท
20 บาทลูกพอเนี่ยพอซื้อลูกชิ้น
ให้เป็นแสนขอขึ้น20 บาทนี่เจ๊
เอาสองใบเนี่ยเอาสองใบเอาให้ใบเลย
มึงเนี่ยยังกี่ดีหลาย
ตัวไหนอ่ะ
ว่าได้ถอดแว่นบึ้ง
เม
เอียง
5 3 4 5 3 4
แล้ว3 4ครับ
คิดถึงจังเลยไม่ได้เจอหนึ่งวัน
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังไดสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนในเบื้องได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้เรียกได้ว่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนะคะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องล่าสุดนะคะสำหรับในวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาเรียกได้ว่าสำหรับ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนรับเต็มๆค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งให้โชค72โตเดียวขอหล่อนะคะเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งน้องบอกว่าพ่อซื้อเด้อ72เป็นจังใดมู่เจ้าสิพลาดอยู่ติสันเอาอุ้งอิงบอกว่าให้ซื้อ72เฮากับพากันซื้อ72ค่ะพี่น้อง และบันที่นี่คนที่ซื้อถูกเต็มๆรับเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะอุ้งอิงให้โชคของแท้นี่แหละคำว่าเทพีแห่งโชคลาภแต่ว่าก็มีบางคนอยู่ค่ะพี่น้องเขามาคอมเมนต์นะคะว่าเสียดายแห้งคักอีหลีบ่มู่เจ้าว่านะคะเสียดายแห้งอุ้งอิงของแท้อีหลีน้องให้โชคจริงๆ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เทพีแห่งโชคลาภหลายคนบอกว่างวดหน้าคันอุ้งอิงหลุดมาอีก บอกข่อยนำแน่เด้อพันนะพี่น้องบ่ต้องฮอดวันที่1วันที่1กุมภาไม่ต้องฮอด เพราะว่ายังวาตีล่าสุดหลุดมาแล้วหลุดมาเต็มๆสำหรับเลขแบงค์20ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่ 19 มกราคม ผ่านมาแค่ 2 วันเท่านั้นก็หลุดออกมาแล้วสำหรับแบงค์ 20 สิพลาดได้จั่งใดแม่นบ่ซั้น เอาหมู่เจ้าว่า นี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ สิขึ้น เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ขึ้นเลขให้ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งไปพร้อมๆ กันนะคะว่า นี่ล่ะ แบงค์ 20 ของอุ๋งอิ๋งคือตัวเลขอะไร อย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อข้างต้น หมู่เจ้าคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะ เรียกได้ว่าก็ชัดเจน อุ๋งอิ๋งน้องเป็นคนเลือกเองเลยล่ะว่าสิเอาแบงค์ใดใบใด แล้วทางด้านพ่อกานต์ชัยก็ให้เฮาได้เบิ่งได้เห็นแบบจังๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขที่กำกับอยู่บนธนบัตรใบ 20 นะคะ ที่อุ๋งอิ๋งน้องเป็นคนเลือกเอง คือตัวเลขอะไร ฟังดีๆ เตรียมปากกามาจดนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขก็คือ 0S นะคะ ตัว S ค่ะพี่น้อง ภาษาอังกฤษ ตัวภาษาอังกฤษ 2921534 ฟังอีกทีหนึ่ง 0S นะคะ 2921534 ลงท้ายสามตัวนี้จะเป็น 534 และบัดทีนี้หม่องเลข 34 นี่แหละค่ะพี่น้อง ที่ FC แฟนคลับหลายคนพากัน เอ๊ะ ยังไง ลังเลอีกแล้ว เพราะว่าหยังว่าติ สำหรับงวดที่ผ่านมาวันที่ 17 ที่ผ่านมา ก็ย้อนว่าอุ๋งอิ๋งเห็นเลข 34 นี่แหละค่ะพี่น้อง น้องจั่งบอกให้ซื้อ 72 บัดทีนี้หลายคนก็สิพากันลังเลว่า โอ้ เห็นเลข 34 อีก เฮาสิซื้อ 72 ดีบ่หนอ หลายคนก็คือสิพากันคิดจั่งซั้นแม่นบ่ซะดาว ก็ซื้อเทิง 34 ซื้อเทิง 72 เลยล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้วันจันทร์มีทางต่างประเทศ เอากะตามนั่นล่ะ มันๆ ปังๆ กันทุกคน ไม่ต้องถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ บ่ต้องฮอดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ แต่ว่าคันสิว่าไปแล้วนี่ก็อีก 10 มื้อเท่านั้นเด้ค่ะพี่น้อง รวดเร็วคักเด้ ฮอดวันที่ 1 แล้วนะคะ เอากะตามนั่นล่ะนะคะ ตามนั่นล่ะ ลงท้ายสามโตก็สิเป็น 534 เนาะพี่น้องเนาะ 534 ก็สามารถซื้อวนกันได้ อาจจะเป็น 5335 5445 3443 หรือว่าซื้อ 72 กันไว้นำก็ได้ ใส่สูตรอุ๋งอิ๋งติล่ะค่ะพี่น้อง ใส่สูตรอุ๋งอิ๋งเบิ่ง อย่างนี้ล่ะนะคะ 3 บวก 4 ก็จะได้ 7 แล้วมีเลขสองตัว ก็สิเป็น 72 โอ้ สูตรอุ๋งอิ๋ง น้องคิดได้จั่งใดจั่งซี้แหม นะคะ น้องคิดได้จั่งใดก็คิดเร็วส่ำเด้นะคะ น้องคิดไวมากๆ และตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งพูดออกมาแต่ละครั้งมักจะออก มักจะให้โชค FC แฟนคลับอยู่ตลอด บ่แน่ สำหรับเลขแบงค์ 20 นี่ล่ะ อาจสิให้โชค FC แฟนคลับอีกก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ปังๆ มันๆ กันทุกคนค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ออกไปนำ เพื่อเป็นแนวทางให้กับคนอื่นๆ ได้เบิ่งได้เห็น คลิปนี้นี่ก็สิลงแต่เช้าของวันที่ 19 มกราคม ซึ่งก็ตรงกับวันจันทร์ค่ะพี่น้อง ลงแต่เช้าอยู่ นะคะ หลายคนก็คือสิเห็นทันอยู่ ก่อนสิซื้อทางต่างประเทศมื้อแลงนี้จั่งซี้แหม เนาะพี่น้องเนาะ ปังๆ หมานๆ มารอฟังผลมื้อแลง ไม่แน่ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อาจสิเฮลั่นอีกก็เป็นไปได้ 2 ทุ่มที่สิฮอดนี้ เลขแบงค์ 20 อุ๋งอิ๋งขนาดนี้แม่นบ่สะเนา แต่ว่าบางคนว่าจั่งซี้ บางคนบอกว่า อุ๊ย ข้อยบ่มักเลขสามตัวท้าย ข้อยมักเลขทางหน้า อันนี้คือแล้วแต่ดวง บางคนพิจารณากลุ่มหนึ่ง บางคนพิจารณากลุ่มหนึ่ง จั่งซี้แหม คันบอกว่าสามตัวหน้านี่ก็สิเป็น 292 ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง คันสามตัวท้ายนี่ก็สิเป็น 534 แต่ว่าบางคนบอกว่าคันแบงค์ 20 นะคะ คันแบงค์ 20 ก็คือ 2002 ตามนั้นตามโต นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดอุ๋งอิ๋ง มื้อคืนนี้หลังจากที่ลงจากรถตู้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้นั้นก็เอามาลัยให้ ผู้นี้ก็เอามาลัยให้ แล้วบัดทีนี้ตามสเต็ปทางด้านพ่อกรรชัย วิไลศิลป์ ใช้สเต็ปเดิม ขอเงินแหน่ 20 บาท พ่อสิเอาไปซื้อน้ำ เป็นจั่งใด และเหมือนอุ๋งอิ๋งน้องจะไม่มี แต่ว่าเสี่ยนนท์นี่ลาวมีอยู่ เหมือนจะมีอยู่สองแบงค์นี่ละ แบงค์ 20 ก็เลยให้อุ๋งอิ๋งนี่เลือกเอาว่าสิเอาแบงค์ใด น้องก็เลือกมาใบหนึ่งนี่ละ อย่างที่ได้ขึ้นเลขให้ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้ เอากับปังๆ หมานๆ กันทุกคน ไม่แน่ แบงค์ 20 อาจจะเป็น 20 แบบตามโตตรงๆ ก็ได้ บ่ต้องคิดหยังยากนะคะ แต่ว่าบางคนก็ว่า 534 นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ แต่สิจักจั่งใดนะคะ แล้วแต่ดวงนะคะ แล้วแต่ดวง แอดมินก็มีหน้าที่เอาแนวทางมาบอก แต่ว่าก็บ่สามารถที่สิแบบว่าเจาะจงได้ค่ะพี่น้องว่าต้องซื้อโตนี้ ต้องซื้อโตนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจากที่เบิ่งนี้ส่วนมากเชื่อว่าหลายคนก็คือสิพากันโฟกัสสำหรับเลขสามตัวท้ายก็คือ 534 ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง ซื้อวนกันนำนะคะ ซื้อวนนำ เอานี่แหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามา สวัสดีค่ะ